นะทำไมไม่มาวันนี้เก้าโมงครึ่งแล้ว อ่ะเนี่ยตายยากจริงพูดถึงก็โทรมาฮัลโหลว่าไงมันไม่มาเนี่ยฮะ
เฮ้ยลดความร้อนขึ้นเข้าสายหน่อยนะเดี๋ยวกูเอามอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเลย
โอ้โหไม่ได้ดูบอกว่ารถมันความร้อนขนาดไหนเนี่ยฮะ
ไม่ดูแล้วเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
เราเนี่ย ได้ได้เดี๋ยวผมมีวิธีไว้ดูดูความร้อนแบบง่ายๆมีอุปกรณ์ช่วย เดี๋ยวไปดูนะว่าอุปกรณ์ที่ผมว่าเนี่ยเป็นอุปกรณ์อะไรโอเค
มาแล้วมาแล้ว
ไม่วันนี้ช้าอีกแล้ว
ความร้อนขึ้นงานไหนจะอวดแล้วมาดูเลยดีกว่าอย่าลีลา
อุปกรณ์ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า OBD P สิบ
อ่ะ
OBD P สิบ คืออะไร OBD P สิบ ก็คือมันเป็นเกจวัดที่
ไหนดูหน่อย
ต่อจากพอร์ต service ของรถนะครับผม
อืม
เขาเรียกว่า OBD ทู เป็นเกจแสดงผลนะก็เห็นเกจในรถซิ่งไหม
อ่า
อ่ะในรถซิ่งเนี่ยมันจะมีเกจก็คือจะต้องต่อเซ็นเซอร์
อืม
อ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นเกจความร้อนก็จะต้องต่อจากท่อท่อท่อหม้อน้ำใช่ไหม
อ่า
อ่าเกจเทอร์โบก็จะต้องต่อจากสาย vacuum
อ่า
อ่าสายเทอร์โบนะ
อ่าอย่างนี้ แล้วตัวนี้เราต่อจากสายอะไร
OBD ปลั๊ก OBD ตัวเดียว
คืออะไรคือ OBD สำหรับคนที่ไม่รู้
OBD คือปลั๊ก service เข้าไปในที่โชว์รูม
อ่า
มันจะมีเขาจะมี
เครื่องเสียบ
อ่าเสียบคือเป็น OBD scanner
อ่ะ
อันนี้ตัวนี้ย่อย่อลงมา
อ่ะโอเคงั้น
เดี๋ยวไปดูกันว่าความสามารถของตัว OBD P สิบ มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยมันมีไม่กี่อย่างเอง สำหรับการติดตั้ง เกจ OBD นะครับผม
อ่า
อ่าก็ติดตั้งไม่ยากนะครับนะอันดับแรกตำแหน่งก่อนตำแหน่งเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสายด้วยเพราะว่าตำแหน่งของปลั๊ก OBD Service เนี่ยบางบางคันมันจะอยู่ใต้พวงมาลัยฝั่งซ้ายของขาคนขับนะครับส่วนรถของผมเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งหัวเข่าเนี่ยใกล้ๆกับหัวเข่าของผมนะ
อ่า
ดังนั้นเวลาผมวางเกจเนี่ยผมก็จะวางไว้ด้านขวามือตรงนี้ โอเคเนี่ยเสียบแค่นี้นะ เสร็จแล้วแล้วก็สายก็จะมาต่อข้างหลัง
อ่า
นี่ขึ้นละ นี่มันก็จะ connect อยู่เห็นไหมทีนี้เราก็ต้องเสียบกุญแจเปิด
อ๋อมันจะขึ้น
on ไว้
อ่ะ
สตาร์ทเพื่อให้มัน run ค่า
อ่าโอเคเข้าหน้าเมนูหลัก
speed คือความเร็วเป็นกิโลเมตร tacho ก็คือเอ่อวัดรอบนะครับ trip time ก็คือเวลาในการขับขี่ณเวลานั้นนะครับก็คือถ้าดับเครื่องปุ๊บมันก็จะ reset ศูนย์พร้อมกับตัวของ distance นะครับก็คือเนี่ยสองอันนี้จะวิ่งคู่กันถ้าดับเครื่องปุ๊บมันจะ reset ใหม่ ส่วนค่านี้นะครับก็ coolant กับโวลต์ก็อย่างที่บอกครับว่ามันแสดงค่าความร้อนน้ำหล่อเย็นแล้วก็โวลต์ของแบตเตอรี่มันจะสามารถแจ้งเตือนได้ทั้งในเรื่องของ coolant นะครับผม เรื่องของวัดโวลต์ว่าถ้าแรงดันตกไปกว่านี้ก็จะแจ้งเตือน แล้วก็วัดรอบ อย่างสมมุติผมตอนนี้ผมตั้งรอบไว้ที่ สี่พัน อ่ะเดี๋ยวดูนะ
อ่าโอเค
สี่พัน มันจะเตือนยังไง
อ่าโอเค
อ่ะนี่แหละก็คือเตือนให้เปลี่ยนรอบ เปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์
พอมันสี่พันสองมันก็ดังแล้ว
อ่าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างสำหรับตัวที่ OBD P สิบ ที่ผมมานำเสนอวันนี้นะ
เดี๋ยวนะทำไมมันบอกค่าเยอะจังว่าหกร้อยเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า มันมีหลายมันมีหลายรูปแบบเลย คือคุณลองไปหาได้ search คำว่า OBD gauge
อ่า
แล้วมันก็จะมีทั้งสี่เหลี่ยม ทั้งวงกลม ทั้งจอแบบจอรถซิ่งต่างๆ มันมีหมด ตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นที่แบบผมไม่ได้เน้นว่าจะต้องหรูหราหรือรถซิ่งแค่มาดูว่า
อ่า
อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นกับโวลต์เนี่ย
อ่า อ่า
มันแสดงค่า เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆ อย่างที่น้ารู้ก็คือ มันมีแค่ไฟโชว์
ไม่มี
คือเตือนเตือนแค่ตอนมันจะ
อ่า
heat แล้ว
อ่า
นะ แต่ว่าระหว่างทางมันไม่รู้เลยว่าน้ำมันจะขึ้นสูงขนาดไหน แบตมันจะอยู่ขนาดไหนนะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่มีก็ได้นะ ผมว่าสมควรมี
น่าสนใจผมว่าน่าสนใจน่าจะมีเพราะว่าราคาเขาไม่สูง
ใช่ราคาไม่สูงนะ ก็ลองหากันดูนะสำหรับในตัวของ
ครับ
OBD P สิบ
ครับผม
เป็นไง สมควรที่จะซื้อติดไหม
ซื้อเดี๋ยวขอน้องเอาโอเคครับสวัสดีครับ
เอาอีกแล้วชิงของกูอีกแล้ว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า มันเอาไปอีกแล้ว